สวัสดีครับ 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 ครับ ก็ประมูลเสื้อครับผม ครับ ยังไงครับพี่ ก็ผมคิดว่าพวกพี่ๆที่อยู่ข้างหลัง ไม่ให้เขารอนาน แล้วผมก็รู้สึกว่าสังคมเราเนี่ยการแข่งขันมีเยอะแล้ว ครับผม ไม่ต้องไม่ต้องประมูลแย่งประมูลรวมเลยดีกว่า ดีไหมฮะ ผมว่าก็เอาของผมของลิศ ของกัน ประมูลรวมไปเลยสามตัว ครับ
เออก็ดีนะ งั้นก็จัดการประมูลไปเลยปะ
ครับ เอ้าเขายืนตรงนี้เหรอครับ ไม่รู้ครับผม
ไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นผู้ดำเนินรายการเลยเหรอทำไมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อยู่กลางสิอยู่กลาง
ครับ
ลิศอ่ะลิศอ่ะ ไปไหนอีกอะอยู่นี่โชจะเดินไปไหนอีกอะ
เฮ้ย
ไหนบอกว่ามีสามคนไง ลิศล่ะ
อะไรครับ อีกคนนึงอยู่ในใจครับผม
อ๋อ
ไม่มาแล้วกันเขาใกล้สอบแล้วครับใกล้สอบแล้ว
นึกว่าลิศอยู่ที่สีรวมซะอีก ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ระวังว่าแต่เขาจริงๆแล้วคุณโดนหลอกรู้หรือเปล่าจริงๆแล้วลิศเขามาจ้า
อ๋อ
ลิศมาจ้า
มาที่ไหนอะมาที่นี่
จริง อ้าวถ้าไม่เชื่อ
สวัสดีครับ ผมฤทธิ์วงฤทธิ์นะครับ วันนี้ฤทธิ์ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่สามารถไปร่วมงาน เอ ทู แซด Love Charity ในวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดสอบอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครนะครับที่อยากทำบุญร่วมกับฤทธิ์นะครับ ก็สามารถนะครับซื้อได้เลยนะครับ เราจะมีเป็นโปสการ์ดนะครับ มีเสื้อ เอ ทู แซด แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเข็มกลัดอีกด้วยนะครับ ให้พวกเราร่วมซื้อกันครับสำหรับรายได้ในครั้งนี้นะครับ เราจะไปร่วมสมทบทุนนะครับ ให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับ ในสมเด็จพระพี่นางนะครับ ยังไงก็นะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆ มาซื้อกันเยอะๆนะครับ น้องๆของพวกเรานี่กำลังรอคอยความหวังอยู่นะครับ เดี๋ยวกอดเสื้อเสร็จเดี๋ยวจะกอดเสื้อตัวนี้ไปเลยไหม <laughs> ขอบคุณครับ ซื้อกันเยอะๆนะ
อันนี้คือตัวที่เขาฝากมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เป็นโลโก้
สีเดียวกันเปล่าเธอดู continue ไหมดูซิ
สีเดียวกันสีเดียวกันเลยอ๋อเซ็น
สีเดียว
เออ
มาแล้วด้วย
เอาแต่เรียบร้อย
อะไรนี่เซ็นมาแล้วขอเดิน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 อ่า love นะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นคือสามตัวเลยโตโน่
ครับ
การเลสสามตัวโอ้โหสุดๆอ่ะ
เอ๊ะ
ครับ
พี่แม่เริ่มต้นที่ห้าหมื่นเลย
เลยเหรอ
มันยังไงมันต้องถึงอยู่แล้ว
ดูสภาพ
การแล้ว แล้วทำไมเหนื่อยห้าพันพี่แม่เดี๋ยวก็เหนื่อยพี่แม่อีก
เออก็เหนื่อยอีกอะ เอาจริงเหรอ
เจ๊อะไรนะจริงเขามีกำลังเห็นป่ะจริง
เอาเผื่อว่าคนอยากจะทำบุญสักหมื่นห้าจะได้ยกสักนิดนึงจะได้โชว์
อ่ะโอเคอ่ะได้ได้
ห้าพัน ห้าพันเอาไม่มีเลยเห็นป่ะล่ะเนี่ยดูดิสามคนไม่มีใครประมูลเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้ว่ากระซิบมา
เร็วเร็วช่วยกระตุ้นนิดนึงกระตุ้นนิดนึง
เอออ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เจ็ดหมื่นเออ โนบิตะทำงานหน่อยสิ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า แปดหมื่นเออแปดหมื่นห้าเก้าหมื่น
โอ้ตาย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 
เก้าหมื่นเก้าหมื่นห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับ
เก้าหมื่นห้า
เวลาเราทำบุญเนี่ยทำด้วยใจนะครับอย่าอย่าอย่าลำบากมากนะครับกลับกลับบ้านไปเราก็จะได้มีความสุข
อีบ้า
ด้วยใจอะไรตอนนี้มันต้องอกหักแล้ว
เขาทำด้วยเงินเวลาทำบุญเขาทำด้วยเงินจะบ้าเหรอ
ไม่มีใจไม่มีใจ
เอาไปช่วยเด็ก
หนึ่งแสน
แต่
ทีมงานกระซิบบอกว่า
หนึ่งแสนห้าพันยังไม่จบ
พี่แม่
อะไร
ทีมงานกระซิบบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสามแสน
ไว้
ปีนี้ประมาณแสนพี่แม่แสนห้าพันแสนห้าหมื่นไปเลย
สามตัว ฮะถามเขาก่อนไหม
โอ้แสนห้าพันก็ได้
แสนห้าหมื่นเลยเหรอ
โอ้ดูเห็นเปล่า
เฮ้ย แสนห้าหมื่น
สองแสนเลยคุณคะคุณสองแสนค่ะมาขนาดนี้แล้วนะคะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วค่ะ
เฮ้ยเสียเงินสิบ้าไม่มีอะไรต้องเสียอะไรเราเสียเงินเนี่ยแสนห้า
สองแสนไหมคะ
แสนห้าหมื่นแล้วแสนห้า
ฮะ ผมว่าแสนห้านี่
นี่พี่แม่
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เลยคะแสนหกไปเลยไหมแสนหกสองแสน
ตรงนี้เท่าไหร่ ถ้าตรงนี้เยอะเท่าไหร่สองแสนห้าสองแสนห้า
สองแสนห้า
สองแสน
เฮ้ยลงเลยลงไปสิลงไปลงไป เออไปช่วยกัน
ไปเร็ว
เวลาเราประมูลเนี่ยเราประมูลแล้วเรากลับบ้านไปเราก็จะได้มีความสุขอย่าอย่าอย่าลำบากมาก
คิดคิด
โอ้ ย
คิดดีๆก่อนนะครับผม
คิดดีๆนะฮะ
อะไรแหละนี่เขาให้เขาไม่พูดให้ประมูลไงไม่บอกให้เขาไปประมูล
ปะโท
ตอนนี้สองแสนห้าพันใช่ไหม
ไปทางนู้นไปทางนู้นสามแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่นแล้ว สองแสนห้าหมื่น
จริง
ไปให้ได้สามแสนเร็วๆไปเร็วๆใช้งานให้เป็นประโยชน์
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เร็วเร็ว
ไม่เท่าไหร่สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่น
ผมว่าสองแสนห้า
เร็วเดี๋ยวเกิดแฟชั่น
เร็วๆโตโน่เดี๋ยว
สองแสนห้าผมว่ามันก็เป็นตัวเลขที่สวยงามแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้
ผมผมว่า
ย งาน
ไอ้โนบิตะกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
สองแสนห้าเนี่ยสองแสนห้านี่มันสวยงามแล้วกันแต่ว่าผมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆเนี่ย
สามคนนั้น
ไม่รู้ว่าสามแสนนี่เขาจะสู้กันไหม
เออ เอางี้เลยเหรอ
ไม่คือว่าจริงๆเนี่ย
ตรงนี้ยกแล้วสามแสน
ผมอยากให้น้องๆที่เขาเป็นโรคหัวใจได้มาเห็นงานนี้มากๆเลย
สามแสนครั้งที่หนึ่ง
คุณ
ถ้าปิดนี่คุณไปพยุงมาเลยนะประคองสองคนเลยนะ
เออ แม่ว่านะพี่แม่
ว่า
ถ้าได้สักประมาณสี่แสนชาติหน้าเราไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จริงๆเชื่อน้องเราจะไม่มีตัวตนเลยเราจะ
เหรอเหรอเหรอ
สุขสุขอยู่ที่ใจแล้วเราอิ่มเลยเราไม่ต้องเกิด
เหรอเหรอเหรอโอ้
ไม่ต้องเดือดร้อนละ
สวยเลยเนี่ย
ถ้าสี่แสน
เหรอ
จริง
แต่ฉันว่าเขาคงอยากเกิดมาเจอสองคนนี้
ๆโอเค
สามแสนบาทครั้งที่สอง
โอ้ยแต่แต่พี่อุ้มมาแล้วพี่อุ้มมา
อุ้มมานะอุ้มนะสามแสนบาทครั้งที่สามค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ไป่ะ เราไปประคองเขามาดีกว่า
เมย์ล็อกตัวไว้เลยเมย์เดี๋ยวเขาหนี ขอเบอร์ไว้เร็วๆเอากุญแจรถไหม เธอฉันก็กลัวนะโอ้แต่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  ส่วนผู้ที่ไม่ประมูลก็อาศัยจับมือเขานั่นแหละ
แขน จับมือชูแขนดูสิ
โอ้ แต่แต่แต่
ไปด้วยกันดีกว่าครับ
ไปด้วยกันดีกว่า
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
คุณคะจะออกกันมาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
สามแสนให้แกเจอ
บอกให้แกออกมาถ่ายภาพโอ้จูงมือ
โอ้ โอ้ เออสามคนไงสามคน
สามแสน
มา เฮ้ยข้างหลังเหมือนมาถ่าย wedding studio นะ แล้วเวลาจูงมือไม่ใช่มาเอาสอดกันอย่างนี้สิมันเหมือนคู่รักเลยนะนั่นน่ะ
ถามนิดนึงว่า
อบอุ่นอบอุ่นครับผม
สามท่านนี้ครอบครัวเดียวกันปะคะใช่ครอบครัวเดียวกันปะคะอยู่บ้านเดียวกัน
ชื่อคุณอะไรคะ
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ
อ๋อ ชื่ออะไรบ้างคะชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจิตครับ
พี่จิตร พี่อ้อมคุณคุณหน้าพี่อ้อมนะ
ชื่อพี่อ้อมครับ
ตามศิลปินทุกท่านนะคะพี่อ้อมนี่นะคะ อย่าไว้ใจนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ
ค่ะ
พี่กุ้งนะคะ
พี่กุ้ง
สามท่านนี้ถึงไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
รักรักริทโตโน่และกันเหมือนกันนะ
แต่ในความคิดผมจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่เฉพาะสามท่านหรอกครับทั้งหมดนี่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันครับผม เพราะว่าเรามาช่วยกันทำบุญใช่ไหม ว่าสามแสนเนี่ยงดงามมากแล้ว
นี่นี่นี่พี่จิตรบอกว่ารู้ป่ะ
ครับ
เก่งโตโน่เก่งโตโน่ก็เป็นโฆษกได้เลยนะ
โคตร
โฆษก
เขาเป็นพิธีกร
พิธี พิธีกรค่ะเอางี้ยังไม่ได้กอดเลยกอดได้ยังชื่นใจยัง
เออ เออใช่ กรุ๊ปฮักกรุ๊ปฮัก
เออ
กอดหมู่กอดหมู่
ผมว่าเราต้องกอดรวมกันดีกว่า
กอดหมู่ห้าคนเลยเอาไป
ครับผม
ว้าว
ขณะนี้พี่จิตรได้กลิ่นลมหายใจของพี่อ้อมแล้ว
ทำอะไรกันอะทำอะไรกัน โอ้โห
และพี่อ้อมก็ได้กลิ่นลมหายใจของพี่กุ้งด้วย
เออ อะไรกันคะพี่อะไรกันคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋ออะไรกันคะ
เออพี่จิตรไม่ไปคุยกันที่จอดรถเหรอคะ เขาคุยกันเยอะแยะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปถอดถอดเลยไหมอ่ะคุณต้องถอดสิ
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
ถอด
ให้พี่จิตรกับพี่อ้อมและพี่กุ้งช่วยกันนะคะ แล้วแต่จะจัดการเลยค่ะ คุณคะพี่อ้อมเขาไม่ได้ป่วยนะคะ
โนบิตะเอ้ย แกให้เสื้อเขาเนี่ยแกดูไหมว่าเขาใส่ได้ไหมนะนะ ไปมัดเขาอย่างนั้นเนี่ย
พี่อ้อมบอกไม่เป็นไรเอาไว้ใส่เป็นเสื้อใน
เซ็นเดี๋ยวเซ็นที่บ้านนี่มอบเลยมอบ
เอาพี่จิตรช่วยดึงหน่อยค่ะพี่จิตรคะรบกวนช่วยดึงหน่อย
เออ
โอ้
โอ้ตายตายตาย
นี่ดีนะหุ่นมากเลย
กางเกงก็จะหลุดด้วย
โอ้
แล้วเราเนี่ย เอามอบเสื้อให้กับทั้งสามท่านค่ะจากฤทธิ์กันและโตโน่
ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะผู้ใจบุญ
สุดยอดมาก
ปีที่แล้วก็พี่สามท่านป่ะคะปีที่แล้วก็สามท่านนี้ป่ะคะนะทุกปี
สามแสนบาท อ๋อ
เป็นตัวแทนของแฟนคลับชุดต่าง
เออของสามบ้านนะคะเอาขอบคุณมากค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ โอ้ยมีความขอบคุณโตโน่ขอบคุณกันแล้วก็ขอบคุณน้องฤทธิ์ด้วย
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะรวมทั้งขอบคุณผู้ประมูลทุกๆท่านด้วยค่ะที่ร่วมทำบุญกับเรา
ค่ะ
และตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับแฟชั่นโชว์ของเราค่ะ
อย่างที่เราบอกนะคะวันนี้มากันทั้งวงการจะได้เห็นทุกๆคนบนแฟชั่นโชว์
พร้อมแล้วพบกับ A to Z Love Charity สองพันสิบสาม ค่ะ